รปภ.ก็ออกรถได้ส่งฟรีหาดใหญ่ นะครับก็ส่งฟรีนะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตต้องแบบผมเลยโอ้โหสุดจริง นะครับก็บางคนเป็นอาชีพรปภ.กลัวตัวเองออกไม่ได้กลัวไม่ได้นู่นไม่ได้นี่มาออกกับผมผมออกได้นะครับนี่จัดเต็มด้วยไม่ดาวไม่ค้ำนะครับไม่ดาวไม่ค้ำจัดเต็มแล้วส่งฟรีหาดใหญ่ด้วยครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ รถสวยๆนะครับลูกค้า นะใครที่อยากได้รถแบบนี้นะครับเอาไปใช้นะครับก็จัดทักแชทมาได้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับ ออกรถ0 บาทตังไม่ต้อง นะจ๊ะนี่ดู สวยจ้ะนะครับถ้าใครอยากได้คันนี้ก็คือเขาเป็นรปภ.นะครับเขาเป็น FC ผมนี่แหละแต่ว่า ลูกค้ากลัวจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ผมบอกทำไมถึงกลัวเขาบอกว่า อาชีพรปภ.คนเขาไม่รับผมบอกผมรับ วันสองวันอนุมัติเขาบอกโอ้ไม่อยากเชื่อเลยพี่เสือพี่เสือทำได้จริงขอบคุณมากเลย และเขาถามส่งหาดใหญ่จริงหรือเปล่าผมบอกจัดให้ส่งฟรีหาดใหญ่ไปขึ้นไปหาดใหญ่กันมา โอเคนะครับก็ ส่งฟรีหาดใหญ่นะครับก็ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดส่งหัวใจให้ผมด้วยนะครับก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้อย่างนี้ครับ ซื้อสดไม่เก็บแวตให้ทุกคันในร้านนะครับไม่ว่าเป็นเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่ผมจัดให้พี่หมดนะครับก็อย่ากลัวที่จะออกไม่ได้ทุกอาชีพออกได้จริงไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่อย่างนี้รปภ.ออกรถได้จัดเต็มไม่ดาวไม่ค้ำแล้วเจอกันที่ FC หาดใหญ่